ก็อยากเห็นสภาพคาร์ฟตอนมาอยู่ในนี้จัง
ปีเตอร์ครับ ร้านนี้เจ๋งยังไงลูก
เจ๋งมากเลย
เจ๋งมากยังไงคะ เอ้า ไหนบอกคุณผู้ชมหน่อย
มีปลาคาร์ฟ
มีปะ
มีคางคก
คางคก คางคกนี่เขาไม่ได้ตั้งใจป่ะลูก
มีปู
แล้วก็อะไรนะ
มีปลาหางยุง
ไหนปู
มีปูหลายตัวเลย
ด้วย
เหรอ มีปูมีหางยุงแล้ว
หางยุงกำลังให้อาหารปลาหางยุงอยู่
อ๋อ โอเค
ก็พยายามจะให้หางยุงตกเลยที่น้ำตกเนี่ย
ไหน
พาให้ดู
ไหนครับ
น้ำตกพยายามให้หางยุงพยายามตกเลย
โอ้ทำไมอย่างนั้นล่ะครับ
มีแครบนะชี้แครบให้แม่ดู
ไหน
ทุกคนคง
นี่ไงใต้หินตรงนั้นมันมีตัวหนึ่งปะยังอยู่ไหม
อาจจะไม่ ดูแต่ลองดูแบบนี้
เขามีปลาคาร์ฟตั้งเยอะ
ทุกคนเห็นไหม
ไหนอ๋อ
ตรงเนี้ย
นี่อะ
นี่ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะ
ตรงนี้ใช่ไหมคะลูก
ใช่แต่ซูมนิดนึงก็ได้มั้ง